สวัสดีค่ะ บ้านสวนค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะ ตัวบ้านยังสร้างไม่แล้วดีนะคะ ก็สามารถมาต่อเติมกันได้นะคะ เจ้าของก็ส่งต่อกันด้วยราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ปรับลดราคากันด้วยนะคะ เพื่อให้ท่านได้ไปต่อเติมได้ไปทำกันเพิ่มนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่ดิน สองร้อย ตารางวาค่ะ เป็นออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ อยู่โนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เจ้าของเดิมมีบ้านหลายหลังนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาเข้าไปดูแลทุกท่านดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ก็จึงขายหลังนี้นะคะ ก็เน้นตามสภาพนะคะ ยังไม่ได้รีโนเวทค่ะ ก็สามารถไปรีโนเวทปรับปรุงเพิ่มเติมกันได้นะคะ ด้านหลังนี้ก็ยังไม่ได้ฉาบนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ที่ดินจังหวัดนครราชสีมา สนใจชมแปลงจริงหรือสอบถามเพิ่มเติม โทรได้เลยนะคะ มีช่องทางการติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิป เน้นติดต่อคุยเจรจากันโดยตรงค่ะ เพราะ JK โนเพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันด้วย สวัสดีค่ะ